สวัสดีครับวันนี้น้องเจจะมารีวิวรถถังยักษ์นะครับ
โอ้นี่เขาจะมารีวิวรถถัง
รถถังยักษ์
เขาซื้อมาฝากน้องเจ อันเบลเลอร์เลย ใครซื้อมาฝากนะ
นะจ๋า
โอ้น้าจ๋าซื้อมาฝากคันใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวคอยดูกันมา น้องเจแกะสิระวังโดนขากล้อง ตัด แกะกล่องกันไหมอะ
ไม่ใช่
นี่ โอ้คันใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
มีคนด้วย
โอ้เราแกะออกมาจากลังแล้วนะ
นี่ เว้ย
ฮึบ อ้าว ตัดริมนี้หน่อย
โอ้
แป๊บนึง
ไม่ได้
เดี๋ยวป๊าป๊าตัดให้ดูสิเพื่อนๆ อันนี้เราออกมาจากลังกันแล้วนะ โอ้มีปุ่มกดนะลองกดให้ดูสิ โอ้ดูดิเพื่อนๆนี่มียิงมีไฟด้วยแล้วอีกข้างเป็นอะไร อ๋อเป็นเสียงปืนเพื่อน เสียงปืนครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวป๊าป๊าจะแกะให้อ๋อมันเป็นตัวนี่
ขันนก
ตัวที่ขันน็อตด้านล่างนะเพื่อนๆขันน็อตออกแล้ว อันนี้ก็ขันออก โอ้คันใหญ่
มันมีสองดิ
มากๆมันมีทั้งหมด4อันเพื่อนๆมันเป็นเกลียวทั้งหมดเลยอันนี้เกลียวตัวการ์ตูน โอ้ นี่
ทหารออกมาแล
โอ้ ทหารแบบเป็นยางอย่างดีเลยอ่ะ
้ว
ดีเลย
ทหาร นี
โอ่้มา เดี๋ยวเราจะมา
มันเอาออกได้
แกะดูรถถังสิ ว่าแกะอะไรได้มั่ง เอ๊ะรถถังมันติดอะไรเอ่ยอ๋อ มันติดลวดตรงนี้อีกเพื่อนๆนี่มันล็อกไว้ กันกระแทก โอ้ดูสิ แกะแล้วนะครับ1อัน แกะแล้วนะครับ2อันโอ้หลุดออกมาแล้วครับ
แต่
แต่อะไรมันก็ยังมีนี่อยู่อ่ะเพื่อนๆดูสิ
มันมีของ
นี่มีรถมีปืนมี
แปลกปลอม มีป้อม
อะไรอ่ะมีป้อมโอเค
มันก็ป้อมอันนี้มีรถมอเตอร์
ให้น้องเจ เพื่อนๆดูรถถังกันก่อน เดี๋ยวป๊าป๊าแกะตัวนี้ให้เพื่อนๆดู
ว้า นี่มันอันนี้ได้ หันหัวได้ หันหัวได้ เว้ย อะไรหลุดอะ อะไรหลุดอ่ะ
นี่แกะมาแล้วหนึ่งอัน
มันคืออะไรเนี่ย เดี๋ยว เล่นแป๊บเดียวพังแล้ว
อะไรหลุดอะคะป๊า
อันไหน
เนี่ยข้างบน
ตัวไอ้นี่เฉยล็อก ตัวล็อกรถถัง นี่อันนี้ปืนป้อมปราการปืนครับเพื่อนๆ เดี๋ยวกำลังจะแกะเอารถมอเตอร์ไซค์ออกมาอีกแป๊บหนึ่ง
เหลืออีกอันเดียวก็คือตั้ม มีโดรนด้วย
โอ้มอเตอร์ไซค์ครับเพื่อนๆ แกะมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
โอ้ เฮ้ยเอาขาตั้งออกมาได้ด้วย เจ๋ง วางไว้ตรงนี้ อู้ปั้ม
คือพลาสติกของเขาทำได้ดีมากเลยแต่ละชิ้น
เฮ้ย
แต่ละอัน อันนี้เราแกะหมดแล้วนะเพื่อนๆ เหลือแต่กล่อง
กล่องบอ
โอเค เก็บกล่องแล้วครับ
หมดแล้ว นี่ ป้อม
อ๋อทหารมันมีตัวล็อกไว้อยู่เราก็ต้องถอดตัวล็อกมันจะมีตัวล็อกอยู่เนี่ย เป็นฐานตัวล็อกของทหารเป็นหนังยางล็อกไว้อยู่
ป้า
ครับโอ้มีขาตั้งด้วยอ่ะรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ตั้งได้ มันมีอีกตัว
โอ้นี่ป๊าป๊าแกะให้น้องเจแล้วดูดิ นี่ให้เพื่อนๆดูสิให้เพื่อนๆดูใกล้ๆดิหุ่นแบบหุ่นมันแบบ มันทำดีมากเลยอ่ะ
ไหนน้องเจโชว์หน่อยสิครับ
โชว์ใกล้ๆเพื่อนๆอ่ะให้นานๆนี่
นี่ไง
โชว์อยู่เฉยๆนานๆดิ เออ เดี๋ยวเพื่อนจะไม่เห็น
นี่รถมอเตอร์ไซค์ นี่อันนี้รถถังอ้า
เนี่ย ดูหุ่นดิ งอขางอแขนได้ด้วยหุ่นแบบมันทำแบบเป็นยางพลาสติกแบบดีมากเลย งอแขนงอขาอ้าว แขนหลุด
แสดงว่าต่อได้ต่อได้
อ๋อต่อได้ ต่อได้ไม่เป็นไรมันทำดีมากเลยครับ หัวหมุนได้นิดหน่อย มือหมุนได้แบบดีเลยอ่ะดีมากเลย
หัวนี้หมุนไม่ได้อะ
อ๋อนี่ไงเข้าใจแล้ว นี่
นั่งในรถ
นั่งในรถนี่
นี่ไง
โอ้ แล้วปืน ปืนของทหารเอาเสียบตรงไหนเนี่ย
ตรงรถหรือเปล่า
ตรงไหนอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
โอ้นี่ดูเป็นไง ป้อมปราการ
อ่ะ
รถมอไซค์
อ๋อนี่ไง
อันนี้เราก็ต้องแกะประกอบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
น้องเจเจอที่วางได้แล้วตรงนี้
อ๋อ
ตรงคนขับ
นี่ อันนี้คืออะไรอันนี้คือโดรนอันเล็ก
โดนจิ๋ว
ใช่
เฮ้ยอันนี้มันปืน
ปืนตอร์ปิโด ให้เพื่อนดูซิปืนตอร์ปิโดเนี่ย อ๋อมันคืออาวุธของทหารไง นี่ไงเอาไว้ให้ทหารถือได้
เฮ้ย มีด ทหารถือไม่ได้เลย
นี่รีโมทอันเล็กอีกอะ
เฮ้ย รีโมทจิ๋ว มากับอันนี้ คืออะไรอ่ะ อุ้ย อะไรกระเด็นเลย นี่คืออะไรนี่
ป๊าป๊าก็ยังงงเลยบางอันมันคืออะไรมั่ง
อันนี้มันเฮ้ยถอดรองเท้า ฮะ
อ๋อ ป๊าป๊ายังไม่รู้เลยประกอบยังไงมั่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออันนี้ที่ใส่โดรน
อ้าว
อ๋ออันนี้ที่ล็อกโดรนอ๋อเข้าใจแล้ว
อื ม เขาทำดีน่าเล่น
อืม
เออ
อืม
เมื่อกี้มันเข้าไป
ชิ้นส่วนอยู่ไหนหมดเอ่ยอยู่นี่ใช่ไหม อ๋อล็อกอย่างนี้ ใช่ไหม
เก็บไว้ตรงนี้ก่อน
อย่างที่เราเข้าใจคืออย่างนี้ใช่ไหม ป๊าป๊าก็ยังงงๆอยู่ น่าจะใช่แหละ อันเนี้ยถูกแล้ว เพื่อนๆก็นั่งดูงงกันไปด้วยเนอะ <laughs> กำลังประกอบงงๆอยู่ว่ามันคืออะไร เรายังประกอบไม่ค่อยเป็นเราเพิ่งจะแกะกันสดๆร้อนๆเลย เราก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรบ้าง มันน่าอยู่ประมาณนี้แหละมั้งเนาะ
ใช่
เนื้อเพื่อนๆเนี่ยโดนอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นประมาณนั้นแหละ
เป็นป้อม
เฮ้
นี่ป้อมปราการ อันนี้เป็นมีดของทหาร อันนี้น่าจะเป็นปืนของทหาร
อันนั้นอีกชิ้นหนึ่ง อะไร
ตอร์ปิโด
อ๋อ
เป็นตอร์ปิโดของทหาร โอเค เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว
รถมอเตอร์ไซค์
มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ้ อย่างนั้นเรารีวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
โอ้ อันนี้ทหารที่เบาะนั่งทหาร
เอา
โอ้
ปะ
โอเค งั้นบ๊ายบายเพื่อนๆกันก่อนปะ
บ๊าย
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
เพื่อนๆเรากลับก่อนนะ บ๊ายบาย
บาย
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องเจด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ <laughs>